หมอดูทักให้ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาปลาต้องเป็นปลาช่อนด้วยนะปลาเนี่ยก็ต้องเป็นปลาหน้าเขียงโลเท่าไหร่ครับพี่สองร้อยสี่สิบโอ้แพงอยู่นะโอ้แต่ราคาโคตรเอาเรื่องโอ้ เดี๋ยวก่อนไอ้นี่ลงไปจะรอด รอดรอดรอด สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Captainaphat ครับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำบุญกันครับจริงเราก็ไม่ใช่คนเข้าวัดเข้าวาอะไรหรอกมิมี่หมอดูทักให้ไปทำบุญทำบุญในที่นี้ก็คือต้องไปทำบุญไปปล่อยนกปล่อยปลาปลาต้องเป็นปลาช่อนด้วยนะปลาเนี่ยก็ต้องเป็นปลาหน้าเขียงคือปลาหน้าเขียงเนี่ยมันคือปลาที่แบบว่าอยู่ในแผงเขารอจะทุบหัวนึกออกไหม
แกไม่รอดแน่
ขั้นแรกคือเราจะไปตามหาปลาหน้าเขียงกันก่อน location แรกที่เราจะมาหาปลาหน้าเขียงนะครับก็คือซอยแถวบ้านพอดีคุณแม่บอกว่าแถวๆนี้มีขายปลาหน้าเขียงอยู่แต่ต้องมาเช้านิดนึงซึ่งเราก็ตื่นกันเช้าเหลือเกินเก้าโมงกว่า แต่เหมือนตลาดมันจะวายแล้วอ่ะเขาเก็บของกันไปหมดแล้วเดี๋ยวเราลองขับดูไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่มีจริงเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดใหญ่เลยคือจริงๆอ่ะเวลาเราไปทำบุญอ่ะหน้าวัดอ่ะเขาก็จะมีปลาขายเพื่อเอาไปปล่อยโดยเฉพาะนึกออกปะแต่ปลาพวกนั้นมันเป็นปลาที่จับมาเพื่อเอาไปปล่อยไงมันคือปลาที่เอาไว้ทำบุญเดี๋ยวเราอยากได้แบบบุญกระแทกหน้านี่แหละเขาเรียกว่าปลาหน้าเขียงของจริงคือส่วนใหญ่ตลาดมันจะเป็นปลาที่แบบน้องน้ำแข็งมานะนึกออกปะปลาสดๆที่แบบว่ายอยู่ในอ่างอ่ะหายากอยู่อ่ะหนูจะซื้อกี่ตัวคะหมอดูบอกให้สามตัวแล้วต้องเป็นกระพงเท่านั้นด้วยใช่ไหม เออปลาช่อน <laughs> ช่อนอเมซอนได้ไหม ปลาช่อนหน้าตาเป็นไงอ่ะจริงเหรอปลาช่อนหน้าตาเหมือนเขี้ยวกุดเหรอ ตอนนี้เราเข้ามาถึงตลาดสามกรแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปหาที่จอดกันก่อนตลาดสามกรโฉมใหม่ใช้ไรแม่นบอเตรียมพบกับ
เฮีย
ไปไหนเขาทุบหมดแล้ว <laughs> พี่ครับตลาดสามกรไม่มีแล้วเหรอพี่
นี่ครับเนี่ยเอาตรงไมโครเลยครับ
เข้าตรงแมคโคร อ๋อโอเคขอบคุณครับอ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่ <laughs> เห็นว่าติดป้ายกำลัง renovate สงสัยดวงจะไม่ได้ปล่อยเขี้ยวกุดวันนี้ทุกคนตลาดนะใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยเมื่อกี้ถามคนดูแลเขาบอกว่าไม่มีปลาสดมีแต่ปลาวางอยู่บนน้ำแข็งจะเอาไหมไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดมีนบุรีตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดมีนบุรีแล้วนะครับ ใหญ่มากที่นี่เขาแบ่งเป็นทั้งตลาดแบบของแห้งของสดเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเยอะมากมากออกเลยแล้วกันไปจอดฟังของสดดีกว่า
A few moments later.
ปกติเราไม่ค่อยได้มาเดินตลาดอะแล้วดูแต่งตัวดิ What the fuck? เพื่อการทำบุญนะครับเราต้องลงทุนเฮ้ยดูทรงแล้วน่าจะมีนะนี่นี่ของสดฝั่งนี้เลยมี่ซอยนู้นซอยนู้น โอ้ยถ้าอาม่ามาเดินนะรับรองถูกใจอุ้ยอุ้ยนี่ไงวายูอันนี้ปลาช่อนป่ะครับพี่
ปลานิล
อย่าให้มีครั้งที่สอง
มีปลาช่อนไหมพี่
ปลาช่อนตอนนี้แพงก็เลยไม่ได้สั่ง
เอาเหรอ
ตอนนี้ขึ้นไปโลสองร้อยกว่าโลร้อย
จะซื้อไปปล่อยแถวนี้คือไม่มีเลย
ไม่มี
แล้วฝั่งตรงข้ามมีไหม
มีน้อยลองไปดูแล้วกันก็แพงเหมือนกันก็โลสองร้อยเหมือนกัน
โอเคขอบคุณมากครับ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าปกติพวกปลาช่อนเนี่ยเขารับมาจากฝั่งเขมรราคามันจะถูกโลหนึ่งร้อยกว่าบาทตอนนี้มันมีสงครามปิดชายแดนเขาก็เลยต้องไปเอาปลาช่อนมาจากพวกแถวสุพรรณสุรินทร์ปลาของคนไทยราคาแพงก็เลยโดนราคาอย่างแพงเลยเอาไปเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นกัน โอ้ยแต่งตัวเป็นคุณนายไปเดินตลาด
お前はもう
เฮ้ยใช่เหรอนี่ไงกระจังเต็มเลยสวัสดีครับมีปลาช่อนไหมพี่ ปลาช่อนสดไหมพี่แบบยังว่ายอยู่เลยนะเฮ้ยเจอแล้ว <laughs> โลเท่าไหร่ครับ
เดียวกิโลอ่ะ
จะซื้อไปปล่อยสามตัวโลเท่าไหร่ครับพี่สองร้อยสี่สิบโอ้แพงอยู่นะ
ตอนนี้แพงด่านมันปิดไง
อ๋อหน้าเหมือนเขี้ยวกุดจริงด้วย
ใช่
เอ้ยลองชั่งก่อนพี่กี่โลโหใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้มันก็มีแต่ใหญ่เนี่ยแหละ
เท่าไหร่อ่ะ
สามโลสอง
สามสอง
ใช่เขาหักตะกร้าแล้วนะ
อ่า
ปลาช่อนสามโลสอง
ตัวใหญ่อะดีอะเอาตัวเล็กไปเลยตัวใหญ่กิน
อ๋อถ้าจะปล่อยเขาบอกให้ปล่อยตัวใหญ่เอาปล่อยตัวเล็กเดี๋ยวตัวใหญ่มันกิน
คิดจะปล่อยเอาไปเถอะทำบุญให้มันไป
ทำบุญไปลูกเนี่ยเรียกหน้าเขียงของจริงเดี๋ยวเราอยากได้แบบบูมจะแทกโอ้แต่ราคาโคตรเอาเรื่องเดี๋ยวช่วยเขาทำบุญหน่อย
จะปล่อยที่ไหน
ไปปล่อยวัดแถวนี้แหละพี่
วัดเพนไง
เออบำเพ็ญเหนือใต้ใช่ไหม
ใช่นี่แหละไปเส้นนี้ก็เลี้ยวซ้ายก็เข้าวัด
อ่า
ไปปล่อยไหนเดี๋ยวพี่ไปจับ
ได้แล้ว เฮ้ยจับนะ
<laughs> ปล่อยได้เลยใช่ไหมพี่
ปล่อยได้เลย
แล้วเขาจะไปกินคนอื่นไหมเนี่ยสามตัวเนี่ย
มันก็คงไปกิน
<laughs>
ตัวเล็กๆโชคดีครับผม
ขอบคุณนะครับโชคดีมากเดินเข้าซอยแรกเจอเลยนึกว่าต้องเข้าไปข้างในแล้วตอนแรกขอบคุณนะครับ
อย่ามาบ่ายนะลูกน้ำมาอยู่แค่เที่ยง
โอเคโดนไปเท่าไหร่เจ็ดร้อยหกสิบนะถือว่าทำบุญเจ็ดร้อยหกสิบบาท อ๋อแต่ตันเข้าใจแล้วว่าทำไมตัวมันใหญ่ตอนที่มิมี่ปล่อยที่บอกตัวเล็กอ่ะคือมิมี่ซื้อหน้าวัดปล่อยใช่ปะ
ไม่ใช่ซื้อหน้าวัดซื้อร้านปล่อยปลาเนี่ยแหละ
หมายถึงว่าร้านสำหรับขายของปลาไปปล่อยใช่ไหมเออเข้าใจละคือปลาที่หน้าเขียงไม่มีตัวเล็กตัวเล็กเขาไม่จับมาขายคือคนส่วนใหญ่กินนะเขากินกันไซส์นี้ไงมันต้องไซส์นี้แหละคือไซส์เล็กกว่านี้เขาไม่กินปลาช่อนลุยสวนมันก็ต้องตัวใหญ่คือทุกร้านอาหารมันใช้ไซส์นี้หมดถ้าตัวเล็กกว่านี้มันเนื้อมันน้อยเขาไม่น่าจะซื้อมากินกันไงแต่ไอ้พวกนี้คือตัวโตละพร้อมหม่ำเพราะงั้นถ้าหนูจะเล็งปลาหน้าเขียงมันได้ไซส์นี้แหละถูกแล้วแต่เรามาจังหวะปลาแพงพอดีเรียกได้ว่ารับบุญกันไปเต็มๆนะเดี๋ยวเราไปเจอที่วัดบำเพ็ญใต้ครับ เข้าไปจอดในวัดกันเพราะว่าแบกปลาหนักมาก สามตัวนี่ รวมน้ำอีกผมว่าถุงนี้มีเจ็ดโลได้ ไป หลวงพี่ครับแม่น้ำอยู่ตรงไหนครับตรงไปนู่นเลยใช่ไหมครับขอบคุณครับ นี่นะครับเขตอภัยทานห้ามจับสัตว์น้ำเนี่ยแหละจะมาปล่อยต้องมาปล่อยตรงนี้อู้ เดี๋ยวก่อนไอ้นี่ลงไปจะรอด
ได้เลย
แล้วเขาจะไปกินคนอื่นไหมเนี่ย
มันก็คงไปกินตัว
ดีแล้วที่หนูซื้อตัวใหญ่มานี่ถ้าซื้อตัวเล็กกว่านี้ไม่รอดมามามี่ลงมาเร็วอ่ะเอายัง
แป๊บนึงนะเขาขอเป็นคนทำได้ป่ะทัน
ก็ให้หนูทำเนี่ย
ทะเลาะกันดิ
เดี๋ยวเขาแกะให้เฉยแล้วหนูจับเทเลย
ใหญ่มากอะเขาไม่กล้าปล่อยตรงนี้อะ
หนูปล่อยปลาหนูไม่ได้โดดลงไป ช่อนจะไปอยู่กับสวายได้ไหมนี่นะฮะน้องปลาของเราจะได้ไปแล้วจะได้ไปเที่ยวแล้ว
แต่ในกล้องมันตัวเล็กนะแต่คือตัวจริงอะมันใหญ่มากนะแต่คือเจ็ดโลอะ
ใหญ่ดิ นี่เท่าแขนอะตัวเท่าแขนใหญ่นะแต่สู้ไอ้ข้างล่างไม่ได้ข้างล่างเท่าขา แต่คิดว่าลงไปน่าจะรอดนะน่าจะอยู่ด้วยกันได้
แกไม่รอดแน่
ไอ้ข้างล่างน่าจะกินไม่ไหวคือถ้าเอาตัวเล็กมานี่ไม่รอดชัวร์เจอสวายง่ำแน่นอนแต่สวายเขาไม่กินเนื้อป่ะแต่ก็ไม่แน่นะบางทีนึกว่าเป็นขนมปังอะเนาะมันสวบหมดอะเนี่ยตลาดน้ำนะครับวิวดีมากฝั่งเนี้ยเขาเรียกว่าฝั่งบำเพ็ญใต้ฝั่งนู้นเรียกวัดบำเพ็ญเหนือถือว่าร่มรื่นดีครับดีดีให้ถอดรองเท้าด้วยเหรอ
อ่าหนูจะสวดด้วยกันไหมอ่ะ
ไม่อะไรหนูสวดเลยเดี๋ยวเขาเป็นลูกมือ ก่อนปล่อยก็ต้องมีการสวดนะครับสวดให้เขาได้บุญได้ได้โชคได้ลาภคนไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาก็จะรู้สึกแบบเก้อเก้อกังๆนะ
เมื่อเจ้านั่งสมาธิเจ้าจะถูกลายล้อมไปด้วยอดีตอนาคต
เวลาหนูเทหนูจับข้างล่างยกขึ้นนะ
ยกไม่ขึ้น
บอกแล้วว่าหนักนะหนูเอาจับข้างล่างหนูดึงข้างล่างออก ไปแล้
ไปแล้วไม่เห็นแล้วเนี่ย
ว โอ้โหแวบเลย ลงไปบอกที่ไหนเนี่ยลูกพี่เต็มเลย <laughs> นี่วัดบำเพ็ญใต้ มีให้ให้อาหารแพะด้วยนะแล้วก็มีนี่ไอไก่หน้าขนน่ารักมากไอตัวเนี้ย
ลูกไก่ตัวนี้ไม่มีขน
ไออันอันนั้นผิดกรงอันนั้นมาแย่งเขากินนี่
แม่งเนียนเลย
เนียนเลย ไก่หน้าขนน่ารักมากโอเคครับวันนี้ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นได้ปล่อยปลาสมใจอยากแล้วสามตัวนะฮะโอเค vlog วันนี้ก็เป็น vlog แบบสายบุญนะดูแต่งตัวแบบสายบุญวะ นะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไปหาอะไรกินดีกว่า
ไปหาอะไรกินก่อนบ๊ายบาย